สวัสดีครับ ท่านที่กำลังชมคลิปในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเกรดในเรื่องของแผนรายได้ของ digitpush แล้วก็ Snapbox นะครับ กดไลค์ที่นี่มีตังคืนครับ โดยวันนี้นะครับ Snapbox เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็เป้าหมายของ Snapbox ก็คือเขาจะสร้างหรือว่าสร้าง user ผู้คนเข้ามาใช้ในระบบของ Snapbox ในกว่า สิบ ล้านคน ภายใน หก เดือน เขาก็เปิด สี่ ประเทศ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ สี่ ประเทศ ก็มีฟิลิปปินส์ ไทย เวียดนาม และก็อินเดีย Snapbox ก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราเข้าไปเล่นได้ ส่วน digitpush ก็คือเว็บไซต์ที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำการตลาด คือการเก็บข้อมูลนะครับ ในการประมวลผลการจ่ายค่าการตลาดให้กับผู้ที่เข้ามาเล่นใน Snapbox การทำภารกิจที่นี่ง่ายมากนะครับ การทำภารกิจเพื่อรับรายได้ เริ่มต้นเพียงแต่นะครับ คุณอัปโหลดภาพ ภาพอะไรก็ได้ครับ ที่คุณมีในโทรศัพท์ถ่ายมาก็ได้นะครับ โหลดไปหนึ่งภาพ แล้วก็ไปกดไลค์ให้เพื่อน สิบ หัวใจ สิบ ไลค์ เสร็จแล้วก็ไปยืนยันการทำภารกิจ เท่านี้ครับ สาม สเต็ป ท่านก็รับรายได้จาก digitpush หรือว่า Snapbox เรียบร้อย ทีนี้เรามีรายได้หรือรางวัลให้กับคนที่เข้ามาร่วมเล่น สี่ ช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่ง ท่านเล่นภารกิจส่วนตัว คือทำตัวเองนะครับ ส่วนตัว ส่วนที่สอง รางวัลที่ท่านไปแนะนำเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยถึง หก ชั้น ส่วนที่สาม รางวัลจากการถอนเงิน ถอนเหรียญนะครับ ถอนรายได้เนี่ยถึง หก ชั้น ส่วนที่สี่ รางวัลทั่วโลกครับ ที่จะให้เรา ทีนี้มาดูการเริ่มต้นกับแอป Snapbox นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ที่นี่หนึ่ง หนึ่ง ดี พี หรือว่าหนึ่ง digitpush เนี่ย อ่า หนึ่ง ดี พี หรือว่าหนึ่ง digipoint เนี่ยนะครับ เท่ากับหนึ่ง ยู เอส ดี หรือว่าหนึ่ง ดอลลาร์นะ เพื่อความเข้าใจเนาะ เสร็จแล้วในการเริ่มต้นนะครับ ที่นี่ไม่ให้ท่านโอนเงินเข้ามานะครับ ไม่มีการโอนเงินเข้ามาได้ ระบบจะมีการให้ท่านให้เรานะครับ ลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยตามกระบวนการของระบบถูกต้องหมดนะครับ แล้วท่านก็จะได้รับได้รับเหรียญ สิบ ดี พี หรือว่า สิบ Digipoint สิบ ดอลลาร์นั่นเอง และท่านก็ทำภารกิจนะครับ ท่านสามารถทำภารกิจเรียกว่าเป็นหนึ่งแพ็กเกจนะนะฮะหนึ่งแพ็กเกจท่านสามารถทำได้ถึง สี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ท่านจะมีรายได้จากการทำภารกิจคือครั้งละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดี พี นี่จากการเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านสะสมทำถึง สี่สิบ วัน ท่านก็จะมีรายได้ถึง สิบสองจุดสี่ ดี พี นะครับ ทีนี้ ในการเริ่มต้นที่นี่ท่านได้เหรียญแล้วท่านยังได้รับลิงก์ด้วยนะครับ ลิงก์ท่านก็นำลิงก์นั้นไปแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนนะครับ จะแชร์ไปได้ไม่จำกัดนะครับ กี่คนก็ได้ แต่ตัวอย่างนี้จะให้ดูว่าท่านแชร์ไปสักหกคน หกคนเขาก็แชร์ต่อบอกต่อนะครับ การบอกต่อนี้ก็จะเกิดเป็นทุกคนจะมีรายได้เหมือนกันครับ องค์กรคุณก็จะเกิดขึ้นถ้าเต็มหกชั้นนะ ถึง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก คน ในส่วนนี้ทุกคนก็จะทำภารกิจเหมือนกันครับ ดังนั้นภารกิจก็จะเกิดรายได้ขึ้นกับทุกคน ทุกคนก็จะหมุนเวียน สร้างรายได้มาซื้อแพ็กเกจให้กับตัวเอง โดยไม่เอาไม่มีการโอนเงินเข้านะครับ ท่านใช้เงินในระบบซื้อแพ็กเกจเท่านั้น แล้วทีนี้มาดูในส่วนของการเริ่มต้นภารกิจนะครับ ในการเริ่มต้นส่วนตัว เพียงแต่ท่านวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ผมอธิบายไปแล้วในเรื่องของว่าท่านได้แพ็กเกจเริ่มต้นฟรี สิบ ดอลลาร์ และท่านก็มีรายได้นะครับ และก็ วันนี้ถ้าหากว่า ท่านได้ลิงก์ได้แพ็กเกจเรียบร้อย ท่านไปบอกต่อส่งต่อเพื่อน ท่านมีหน้าที่ทำแพ็กเกจท่านทุกวันทุกวันนะครับ แต่ถ้าหาก ท่านทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึง สี่สิบ วันก็ได้ ไม่ถึง สี่สิบ ครั้งก็ได้ แต่ท่านมีรายได้ DP พอที่จะซื้อแพ็กเกจก็สามารถที่จะกลับมาซื้อแพ็กเกจใหม่ได้ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าว่าท่านพร้อมที่จะซื้อ สะสมได้ หนึ่งร้อย เหรียญ ท่านก็สามารถมาซื้อแพ็กเกจที่ หนึ่งร้อย เหรียญได้เลย นะครับ หนึ่งร้อย เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่ง starter นะครับ คือเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย เหรียญละนะ ถ้าท่านซื้อแพ็กเกจนี้ครับ ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ สามจุดสองห้า ต่อวันนะครับ สามจุดสองห้า เหรียญต่อวัน ท่านสามารถ ทำรายการนี้ทั้ง สี่สิบ วัน สี่สิบ ครั้งเหมือนกัน หรือ สี่สิบ วันเหมือนกัน นะครับ และท่านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ต่อไปเมื่อท่านสะสมมาเรื่อยนะครับ ท่านก็มาซื้อแพ็กเกจที่ basic หรือว่า ห้าร้อย เหรียญ ก็ภารกิจมี สี่สิบ วันเหมือนเดิมครับ แต่รายได้เปลี่ยนไปนะ วันหนึ่งก็จะเป็น สิบหกจุดห้า เหรียญต่อวัน ถ้าครบ สี่สิบ วันก็ หกร้อยหกสิบ เหรียญ ต่อไปท่านสะสมไปเรื่อยนะครับ ขึ้นมาที่ตำแหน่ง Advanced นะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ ทำภารกิจ สี่สิบ วันเท่าเดิมนะครับ แต่รายได้รายวันท่านได้ถึงวันละ สามสิบสามจุดห้า เหรียญต่อวันนะ ถ้าครบ สี่สิบ วันก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ ถ้าเป็นตำแหน่ง Executive นะครับ ก็คือสะสมและซื้อแพ็กเกจที่ ห้าพัน เหรียญ สี่สิบ วันเหมือนเดิมนะครับ ท่านก็ได้วันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะ รวมเป็น หกพันแปดร้อย เหรียญนะครับ สี่สิบ วันนะ และ วี พี ก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญ ภารกิจ สี่สิบ วันเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนทำเท่าเดิม ทำแบบเดิม แต่รายได้เปลี่ยนไปนะครับ ทำเท่าเดิม เพราะแพ็กเกจเพิ่มขึ้น รายได้เป็น สามร้อยห้าสิบ เหรียญ รวม หมื่นสี่พัน เหรียญนะ นี่ก็คือในส่วนของท่านมีรายได้ส่วนตัวนะครับ นี่คือส่วนตัว ต่อไปในส่วนของรายได้รางวัลการแนะนำท่านสามารถที่จะสร้างองค์กรแนะนำได้โดยไม่จำกัดนะครับ แนะนำได้ไม่จำกัดเพราะมีลิงก์ให้ สมัครปุ๊บได้ลิงก์ทันทีนะครับ แล้วนำลิงก์ไปแชร์ได้เลยนะครับ เมื่อท่านแชร์ไปนะครับ ทุกคนก็เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ รับแพ็กเกจเหมือนกัน ทำภารกิจเหมือนกันนะครับ และก็มีรายได้เท่ากัน ที่แตกต่างคือเราเป็นผู้แนะนำเราจะมีส่วนแบ่งจากรายได้ ก็คือทางระบบจะจัดรายได้มาให้เราก็คือตามชั้นและตำแหน่งดังต่อไปนี้นะครับ รางวัลจากการแนะนำนะครับ หากว่าวันนี้ท่านแนะนำได้ไม่จำกัดนะ แต่นี่ยกตัวอย่างให้ดู หก คน ถ้าแนะนำสักหกคนนะครับ มันก็จะแตกไปอย่างนี้นะครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม แตกไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ท่านจะได้รับค่าแนะนำตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าว่าวันนี้ท่านแนะนำ อ่า คนที่หนึ่งเขาไปแนะนำคนที่สอง คนที่สองแนะนำคนที่สาม นี่เราก็จะได้จากรายได้ของการแนะนำ อ่า คนที่หนึ่งคนที่สองนี่แหละ ที่สามเนี่ย ถึง สองเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเขานะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก เขาไปนำกันต่อ เราก็จะได้จากรายได้ของเขาจากอีกชั้นละนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือรายได้จากการแนะนำ หก ชั้นครับ ต่อไปเมื่อเกิดมีรายได้ทุกคนต้องถอนถูกไหม ในการถอนมาดูนะครับ การถอนที่นี่บอกว่าเมื่อคุณมีรายได้แล้ว ท่านทุกคนอยากมีต้องโอนเข้ากระเป๋าถูกไหม เงื่อนไขในการถอนก็คือจะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมคิดจากไหน คิดจากแพ็กเกจของท่าน และการแนะนำผู้คนของท่านนั่นเองนะครับ เริ่มต้นถ้าหากว่านี้ท่านได้ฟรีไปแต่ท่านไม่นำใครเลยนะครับ ท่านจะถอน ถอนขั้นต่ำ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ แบบไม่ได้นำใครเลยท่านจะก็มีค่าธรรมเนียมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านแนะนำสามคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าแนะนำหกคนก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าท่านซื้อแพ็กเกจตั้งแต่ หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ ท่านก็จะค่าธรรมเนียมก็จะถูกลงครับ เอาเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ทีนี้ค่าธรรมเนียมที่โดนหักไปเนี่ยบริษัทเอาไปไหนครับ ไม่ได้ไปไหนครับ เขายังเอามาให้กับพวกเรานะครับ การปันผลในส่วนปันผลชุมชนข้อที่สามนะครับ ถ้าหากว่ามีใครก็ตามที่ถอนเงินออกไปนะ มีรายได้ สมมติก็ถอนไปที่ หนึ่งพัน เหรียญ ก็จะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ เขาก็ได้ไป แปดร้อย ถูกไหม ส่วนอีก สองร้อย ระบบก็จะนำมาคำนวณแบ่งดังนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าหักไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปปันผลให้เป็น ออเซล ทั่วโลกครับ อีกส่วนหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาที่ปันผลของชุมชน เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ DP ทีนี้เมื่อได้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะนำมาจ่ายแบ่งชั้น ให้กับองค์กรของเราที่เราสร้างขึ้น ใต้องค์กรเราที่ถอนนะครับเราจะได้ด้วยถึงหกชั้นนะใต้ทีมงานเรียกว่าชุมชน นะครับมาดูว่าในชุมชนในองค์กรท่านเนี่ยมาดูวิธีการได้ถอนนะ ถ้าหากว่าชั้นติดตัวท่านคือชั้นที่หนึ่งท่านเนี่ยเขาถอนรายได้ออกไป ท่านจะได้รายได้จากส่วนแบ่งตรงนี้ที่ สามสิบหก สาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านจะได้จากส่วนแบ่งตรงนี้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ชั้นที่สองถอนท่านได้ถึง ยี่สิบห้า ชั้นที่ถาม ชั้นที่สามถอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ สิบห้า แล้วก็ชั้นที่ห้าที่หกนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายได้จากการถอนครับยิ่งถอนยิ่งได้ นะครับให้ดูเลยนะฮะ นี่คือรายได้ในส่วนของถ้ามีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มองค์กรท่านถอนเงินแต่ละชั้นนะท่านก็ได้ตามส่วนนี้ไป ทีนี้ มาดูในส่วนการถอนจากการถอน ถ้าหากว่าวันนี้ คนเริ่มถอนที่ ยี่สิบห้าเหรียญนะถอนยี่สิบห้าเหรียญคือถอนขั้นต่ำนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับถ้ากรณีว่า ชั้นที่หนึ่งถอน อ่าชั้นที่หนึ่ง หกคนเราแตกหกนะ เราได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าตักยี่สิบห้าเขาคำนวณมาแล้วก็คือจะได้คนละ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เหรียญ ก็คูณหกคนเท่ากับ เก้าจุดสี่ห้า เหรียญ นะครับ ในส่วนชั้นที่สอง สามสิบหกคนก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาคำนวณมาได้ก็คือคนละ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า เหรียญ คูณด้วย สามสิบหก เท่ากับ สี่สิบ เหรียญ นะครับ คูณมาจนถึงชั้นที่หกถ้าชั้นที่หกนี่มีองค์กรทั้งหมดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ คนเนี่ยท่านได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าคำนวณแล้วได้คนละ ศูนย์จุดสองสองห้า เหรียญเนี่ย คูณ สี่หมื่น เท่ากับ หนึ่งหมื่น สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ เห็นไหมครับรายได้มันสามารถเกิดได้จริงจากการสร้างองค์กรนะครับ รวมทั้งสิ้น ก็คือ มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ รายได้ จากการขึ้นตำแหน่ง All Sale นะครับก็จะมีตำแหน่ง Bronze Silver Gold Diamond Crown และ Ambassador ทีนี้มาดูว่าเงินปันผลตำแหน่งทั่วโลกจะได้อย่างไรมาดูนะครับ คือก็จะมีในส่วนของการเริ่มต้น คุณต้องมีคุณสมบัตินะครับหนึ่ง นะต้องมีคุณสมบัติ คนที่เรานับให้คือแต่องค์กรต้องเป็นตำแหน่ง เอส พี นะครับแล้วก็ อยู่ในกลุ่มของสี่สิบวันในการซื้อแพ็กเกจนะครับเนาะโอเค ทีนี้ตำแหน่งเริ่มต้นคือตำแหน่งบรอนซ์ ในการขึ้นตำแหน่งได้ท่านต้องมีแพ็กเกจส่วนตัวก็คือหนึ่งร้อย นะครับหรือว่า starter และท่านต้องมีทีมงานหรือว่ามี เอส พี องค์กรอยู่ในท่านเนี่ย คือสองร้อย เอส พี นะครับ คือ สองร้อย เอ พี บอกก่อนครับที่นี่ ไม่มีการใช้เงินซื้อขึ้นตำแหน่งนะครับ ท่านมีตำแหน่งตามนี้นะฮะ มีใช้องค์กรอย่างเดียวนะครับ และการซื้อแพ็กเกจก็คือแพ็กเกจส่วนตัวท่านนะครับ ที่ท่านสะสมรายได้ขึ้นมานะครับ และองค์กรก็เกิดจาก เอส พี นะครับ และท่านต้องอยู่ในกลุ่ม หนึ่งหมื่น คนแรกถึงจะได้ หารในส่วนนี้นะครับ ต่อมาตำแหน่ง Silver จะท่านจะได้ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ และท่านต้องมีแพ็กเกจส่วนตัวถึง อ่า หนึ่งร้อย นะฮะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ดี พี หรือว่า หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ และตำแหน่ง Starter และท่านต้องมีทีมหรือองค์กรเป็น เอส พี นี่คือ สองพัน เอส พี และท่านก็อยู่ในกลุ่มของ สามพัน คนแรกถึงจะได้รับในส่วนแบ่งนี้ ตำแหน่ง Gold ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตำแหน่ง Diamond ตำแหน่ง Crown และตำแหน่ง Ambassador ทุกตำแหน่งนะครับ เขาบอกว่า อยู่ที่การสร้างองค์กรเท่านั้นเองนะครับ ในการขึ้นองค์กรท่านดูเอานะครับ ผมคงไม่ลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะให้ดูในเรื่องของตัวอย่าง ถ้าหากว่าท่านอยู่ในตำแหน่ง Silver คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตำแหน่งทั่วโลกนี่นะครับ ตัวอย่างนะ เงินปันผลจากทั่วโลกนะครับ ถ้าสมมติว่าวันนั้นนะ อันนี้เป็นรายวันเลยนะครับ วันนั้นมีคนถอนรายได้ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดี พี เท่ากับ คำนวณออกมาแล้ว จากค่าธรรมเนียมคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพัน ดี พี ทีนี้ เขาก็จะเอามาหักและมาจ่ายให้กับ การคำนวณแบ่งปันผลให้กับออเซลทั่วโลก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดร้อย ดี พี ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยู่ในตำแหน่ง Silver สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย ก็คือ แปดสิบ ถูกไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดร้อย คือ แปดสิบ นี่คือรายวันนะ ถ้า สามสิบ วัน แปดสิบ คูณ สามสิบ เท่ากับ สองพันสี่ร้อย ดี พี นะ เดือนหนึ่งนะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือต่อวัน แต่ถ้าหากวันนี้ เกิดว่ามีคนถอนเป็นแสนนะครับ ต่อวัน เขาก็จะคำนวณเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณ แสนเท่ากับ แปดพัน ดี พี แปดพัน ดี พี ก็ท่านอยู่ตำแหน่ง Silver นะ ก็ แปดร้อย ดี พี แปดร้อย คูณด้วย สามสิบ คูณดูตำแหน่ง สองหมื่นสี่พัน นะ ไม่ธรรมดานะครับ นะ นี่คือส่วนแบ่งปันผลทั่วโลก และวันนี้นะครับ ในส่วนของวิสัยทัศน์ในอนาคตของ digitpush นะครับ ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นครับ นับหนึ่งนะฮะ ดูหนึ่งนะ คือ Snapbox สองก็จะในส่วนของ e-commerce ในการขายสินค้านะครับ สื่อโฆษณาต่างๆ ต่อไปก็จะมีในเรื่องของ e-wallet นะครับ กระเป๋าการแลกเปลี่ยน และต่อไปเรื่องของ Food Delivery นะฮะก็จะเข้ามาร่วมนะครับ ต่อไปเรื่องของ mobile game เรื่องของการเล่นเกมผ่านมือถือนะครับ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว และเรื่องของเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับต่างๆ เรามาร่วมกันจับมือเดินทางไปพร้อมกันครับกับสิ่งใหม่ เชื่อว่าจะเป็นหนทางสู่อนาคตที่ดีกับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ